สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพร โกสัย รหัสนักศึกษา หก เจ็ด สอง ศูนย์ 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 สอง คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิชา Computer Aided Design รหัสวิชา หนึ่ง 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 สอง หก ศูนย์ หนึ่ง สาม วันนี้จะมานำเสนอ ทู ดี Sketch Excel ที่ สอง ค่ะ เราอยู่ในหน้าของแอป SolidWorks อันนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกที่ฟังก์ชันของ Circle ค่ะ จะอยู่แถวที่ สอง อันที่ หนึ่ง นะคะ เราคลิกเลือก หนึ่ง ครั้งค่ะ เราจะเริ่มจากจุด Origin นะคะ เมื่อเรากดคลิก หนึ่ง ครั้งนะคะ เราก็จะวาดวงกลมออกมาได้แบบนี้เลยค่ะ เราจะวาดวงใหญ่หนึ่งวงนะคะ แล้วก็ตามด้วยมีวงเล็กข้างในหนึ่งวงค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาใช้ Smart Direction นะคะ เพื่อจะบอกเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลางของวงข้างในนะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ สามสิบ ค่ะ และเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมข้างนอกนะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ หกสิบ ค่ะ ขออภัยค่ะ มีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบ ค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะมาใช้คำสั่งเดิมค่ะ Circle นะคะ แล้วเราจะวาดวงกลมทั้งข้างบนและข้างล่างอย่างละหนึ่งอันค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใช้ Smart Direction อีกค่ะ เพื่อที่จะบอกเส้นผ่านศูนย์กลางข้างในค่ะและข้างนอกค่ะ ข้างในของวงเล็กจะมีขนาดอยู่ที่ สิบ ค่ะ แล้วก็ขนาดข้างนอกนะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบ ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราอยู่แบบนี้นะคะ เราต้องการให้สองวงนี้ทั้งข้างบนและข้างล่างมีขนาดเท่ากัน เราจะคลิกที่เส้นของวงข้างนอกก่อนเป็นครั้งค่ะ แล้วกด Ctrl ค้างไว้นะคะ แล้วคลิกที่เส้นข้างนอกของวงบนค่ะ ทางแถบซ้ายมือนะคะ มันจะขึ้นไอคอนข้างล่างแบบนี้ค่ะ ให้เราคลิกที่ไอคอนเท่ากับตรงนี้นะคะ เราก็จะมีขนาดวงกลมเท่ากัน แล้วก็ทำวงในเหมือนกันค่ะ แล้วก็คลิกวงในก่อนหนึ่งครั้งนะคะ กด Ctrl ค้างไว้แล้วมาคลิกวงในของข้างบน แล้วกดไปที่ไอคอนเท่ากับค่ะ ตอนนี้นะคะสองวงนี้มีขนาดเท่ากันแล้วนะคะ ต่อมานะคะเราจะใช้ให้จุดตรงนี้และตรงนี้นะคะ อยู่บริเวณเดียวกัน เราก็จะคลิกที่จุด Origin ก่อนค่ะ จากวงใหญ่ กด Ctrl ค้างไว้ค่ะ แล้วมาคลิกที่จุดตรงกลางวงกลมของวงเล็กข้างบนนะคะ แถบซ้ายมือค่ะ เราก็จะมาเลือกไอคอนที่เป็นเส้นตรงนะคะ อยู่บนสุดอันแรก กดแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้เป็น Smart Direction ค่ะ เพื่อบอกความยาวอีกครั้งนะคะ คลิกที่จุดตรงนี้ค่ะ กับจุดตรงนี้ของวงใหญ่นะคะ ลากลงมาค่ะ ต้องมีความยาวเท่ากับ สี่สิบ นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือวงตรงนี้กับวงข้างในวงใหญ่เหมือนเดิมค่ะ มีขนาดความยาวเท่ากับ สี่สิบ เหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาใช้คำสั่งลายกันค่ะ อันที่หนึ่งแถวที่หนึ่งนะคะ เรากะระยะประมาณนี้ แล้วก็ถึงวงกลมประมาณนี้ค่ะ กด E S C ออกนะคะ เรามาใช้คำสั่งลายกับข้างล่างด้วย แบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาคลิกที่จุดตรงนี้นะคะ ตรงเส้นที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้จากคำสั่งลายนะคะ คลิกหนึ่งครั้งค่ะ กด Ctrl ค้างไว้นะคะ แล้วก็คลิกที่เส้นวงข้างนอก ต่อไปนะคะ เราก็จะมาใช้คำสั่งของ Triangle ค่ะ พอเราได้รูปแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาคลิกที่เส้นที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้หนึ่งครั้งนะคะ กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็มาคลิกที่เส้นวงกลมค่ะ เราจะเจอแถบไอคอนตรงทางด้านซ้ายมือนะคะ เลือก Tangent อันแรกค่ะ แล้วเราก็ทำอีกเส้นจากของด้านล่างนะคะ คลิกที่เส้นค่ะ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกที่วงกลม กด Tangent ค่ะ เมื่อพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใช้คำสั่งของ สาม tree ค่ะ เราจะเลือกเป็นอยู่ไอคอนที่สองอันที่สองนะคะ พอเราคลิกมาตรงนี้เราเลือกเป็นอันที่สามค่ะ เราก็จะกะระยะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือกดที่วงกลมใหญ่นะคะ แล้วก็กลับมาที่ตรงกลางประมาณนี้ แล้วก็อีกเส้นนะคะเหมือนกันค่ะ ก็กดประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาใช้คำสั่งของ Smart Direction อีกครั้งนะคะ คลิกที่เส้นค่ะ เส้นตรงนี้นะคะ จะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบ ค่ะ สักครู่นะคะวาดเส้นไม่ถูก เอาใหม่ เป็นเราเลือกคำสั่งของ สาม point arc นี่นะคะ three แล้วก็กดที่เส้นประมาณนี้ เส้นที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ลากมาตรงนี้เป็นจุดที่สอง แล้วก็กลับมาตรงนี้เป็นจุดที่สามค่ะ อีกเส้นหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ เป็นข้างล่างก็เลือกจุดประมาณตรงนี้นะคะ ลากมาหา ประมาณแบบนี้นะคะ ต่อมาใช้คำสั่งของ Smart Direction เพื่อบอกขนาดเส้นค่ะ เส้นนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบ ค่ะ ต่อมานะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ เส้นเล็กข้างในมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบ สิบห้า ค่ะ เราก็ได้แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาคลิกที่เส้นหนึ่งครั้งค่ะ แล้วเราก็กด Ctrl ค้างไว้นะคะ คลิกที่วงกลมภายนอกนะคะ แล้วก็กด Tangent เหมือนเดิม ทำกับข้างล่างเหมือนกันค่ะ กดที่เส้นหนึ่งครั้ง กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็เส้นวง วงกลมข้างนอก กด Tangent ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมากดที่เส้นค่ะ แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นจากวงกลมวงเล็กเมื่อกี้นะคะ เราจะใช้เป็นวงกลมวงใหญ่ค่ะ กดที่เส้นหนึ่งครั้ง Ctrl ค้างไว้ แล้วก็เส้นรอบรูปวงกลมรูปใหญ่ค่ะ กด Tangent แล้วก็ทำของเส้นอันเล็กด้วยค่ะ กด Ctrl กดเส้นวงกลม แล้วกด Tangent เมื่อพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาบอกขนาดของเส้นตรงนี้ด้วยค่ะ กดที่จุดตรงกลางสองจุดตรงนี้ แล้วก็ลากลงมานะคะ ลากมาด้านข้างตรงนี้ ตรงนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบ ค่ะ ขอย้อนกลับไปแก้ไขขนาดเส้นนิดหนึ่งนะคะ เส้นตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ สี่สิบ ค่ะ แต่เป็น เจ็ดสิบ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ พอเราอยู่แบบนี้เราจะมาเลือกแถบแรกค่ะ อันที่หนึ่ง แล้วก็กดเป็น extrude ข้างบนอันแรกนะคะ พออยู่หน้านี้นะคะ ไอคอนทางด้านซ้ายมือนะคะ อันแรกเราไม่เปลี่ยนอะไรนะคะ เรามาเปลี่ยนอันที่สองค่ะ เป็น With Plane นะคะ อันสุดท้ายเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกสีตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดถูก พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มใหม่อีกครั้งค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เรามาเลือก Extrude อีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็มากดตรงแถบตรงนี้นะคะ เราก็มาเลือกตรงนี้นะคะ อันสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ จาก สิบ นะคะ เป็น ยี่สิบ ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกที่วงกลมค่ะ ทั้ง สาม ชิ้นนะคะ พอเราเลือกแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรามากดถูกตรงนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะกดที่ Extrude นะคะ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้นะคะ กดอันสุดท้ายค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ตรงนี้มีเป็น ยี่สิบ ใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะมาเลือกที่วงกลมทั้ง สาม อันก่อนค่ะ พอเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดถูกได้เลยค่ะ พอเราได้ชิ้นงานเป็นแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราไปที่ Save As ค่ะ ชื่อไฟล์นะคะ เราจะใช้เป็น ทูดี ค่ะ Excel ศูนย์สอง นะคะ เรากดเซฟได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะขึ้นหน้าใหม่นะคะ กดคำว่า New นะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกใบงานของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็กดโอเคมาค่ะ เราอยู่ที่ใบงานของเรานะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกตรงอันที่สี่ค่ะ View นะคะ พอได้ตรงนี้นะคะ เราก็ต้องเลือกตรงนี้ก่อนค่ะ ให้มันขึ้นเป็นรูป สองดี Excel ที่เราบันทึกไว้นะคะ พอเราคลิกนะคะ ก็จะขึ้นเป็นรูปงานของเราทางด้านข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกลากชิ้นงานมาใส่ได้เลยค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จะลากชิ้นงานอันนี้นะคะมาไว้ข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วทางด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยน เราจะเลือกตรงสเกลนั้นนะคะ เป็นอันที่สามค่ะ เราจะมาปรับอีกนะคะ เป็นหนึ่งต่อสองค่ะ เราได้หนึ่งต่อสองแล้วนะคะ เราก็จะลากมันเอามาไว้ตรงมุมขวาล่างค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ มาตรงแถบข้างล่างสุดทางซ้ายมือนะคะ ทางขวามือ มันก็จะมีให้ขึ้นเป็นสเกลก่อน ให้เรากดมาเลือกอันสุดท้ายค่ะ มันจะขึ้นเป็นหน้านี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนสเกลเป็นสามต่อสองค่ะ กดมาได้เลยนะคะ แล้วก็เรามาเลือกแถบตรงนี้เป็นอันที่สองนะคะ แล้วเราก็จะมาบอกเป็น Center Mark ค่ะ กดคลิกที่มาอันนี้หนึ่งครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอก Center Mark ที่วงกลมข้างในกันนะคะ สามแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาบอกขนาดของมันนะคะ ขนาดของเส้นนี้นะคะ มีขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็มาบอกขนาดของข้างล่างตรงนี้อยู่ที่ สิบห้า แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาบอกขนาดของวงกลมค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเลือกให้มันเป็น อันนี้เพื่อที่จะบอกให้มันบอกอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ บอกเป็นวงกลมข้างใน เดี๋ยวเราจะมาบอกให้เส้นมันอยู่ข้างในก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนเลขตรงนี้นะคะ ให้มันเขียนว่าเป็นสองคูณค่ะ เพราะเราจะได้บอกว่ามัน มันตรง มันขนาดเท่ากับวงข้างล่างตรงนี้นะคะ เราจะมาพิมพ์ใส่ตรงนี้นะคะ เป็นสองคูณแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะบอกขนาดของวงข้างล่างต่อค่ะ วงนี้เราก็เปลี่ยนเลขเป็นสองคูณเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวงมันขนาดเท่ากัน ให้มันได้แบบนี้นะคะ แล้วก็กดถูกต้อง ต่อมาเราจะมาบอกขนาดของตรงนี้ค่ะ สี่สิบนะคะ เอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกเป็นขนาดตรงนี้แทน เป็นจุดข้างล่าง ด้านสี่สิบตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือข้างล่างของตรงนี้ค่ะ กับวงข้างบน ต้องมีขนาด สี่สิบ เหมือนกันนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นต่อมานะคะ เราจะมาบอกที่ เส้นตรงนี้ค่ะ ถึงตรงนี้ มีขนาดที่ ยี่สิบ นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราคลิกขวาหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ Edit ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนงานตรงนี้นะคะ เป็น ศูนย์สอง ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนที่ตรงนี้นะคะ เป็น ทู ดี ศูนย์สอง นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็กดออกจากหน้านี้ก่อนนะคะ พอขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรามาที่ Save As ได้เลยค่ะ เราเลือกเป็นตัวนี้นะคะ เราใส่ชื่อไฟล์เป็น ทู ดี Excel ศูนย์สอง นะคะ แล้วก็เซฟได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูงานที่เราเซฟไว้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ